เป็นโรงพยาบาลระดับอำเภอ การให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่สิ่งสำคัญคือการเชื่อมโยงข้อมูลของผู้ป่วย
ค่ะ
คุณหมอเพิ่นเอ่นว่า เอช ไอ เอส
อืม
เป็นข้อมูลทะเบียนประวัติรักษาพี่น้องประชาชน คือตอนนี้เพิ่นเชื่อมโยงไปแล้วล่ะนะครับสิ่งสำคัญจากการที่รักษาในพื้นที่ไปแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเหตุให้การรักษา สามสิบ บาทรักษาทุกที่ประสบความสำเร็จอย่างคือ นอกจากการรักษาในพื้นที่แล้วต้องสามารถส่งต่อหรือไปรักษาในระดับ
ค่ะ
ในอำเภอหรือจังหวัดกันได้ สำคัญคือในระดับจังหวัดเองเนี่ยก็มีโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเป็นศูนย์กลางใหญ่ในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องบอกว่าการเจ็บป่วยให้ได้ป่วยบางส่วนเองก็อยากจะมาโรงพยาบาลประจำจังหวัด
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยการเชื่อมโยงข้อมูลเองก็เป็นสิ่งสำคัญ
แม่น
หลังจากนั้นครับทางคณะของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองก็เดินทางต่อครับมาในเมือง
ค่ะแม่นค่ะ
มาที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนี่แหละฮะ โดยกลับมาที่ ร้านขายยาครับร้านยาเภสัชกรเส้นทันแลบร้อยเอ็ด สหคลินิกบ้านคุณหมอและก็โรงพยาบาลร้อยเอ็ดซึ่งจุดนี้ครับเป็นโครงการนำร่องด้วยการนำบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่พร้อมกันจำนวนสี่จังหวัดนะครับนอกจากร้อยเอ็ดแล้วมีแพร่เพชรบุรีนราธิวาส ซึ่งเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้แถลงไว้ต่อรัฐสภาก็มีการเตรียมยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนั่นเองโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นบอกนะครับว่าสำหรับการให้บริการที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนำร่องในสี่จังหวัดเนี่ยเป็นไปตามมติของคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติที่มีจำนวนห้าบริการนั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งหาบริการนะคะก็คือมีประกอบไปด้วยการใส่บัตรประชาชนใบเดียว ในการรับบริการได้ทุกหม่องค่ะ โดยบ่ต้องใส่ใบส่งโตนะคะ และมีการรักษามะเร็งครบวงจร ครอบคลุมตั้งแต่การฉีดวัคซีน ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนี่แหละค่ะ ในกลุ่มเด็กรวมไปถึงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งเต้านม หากว่าเพิ่นตรวจพ้อนะคะก็สิสามารถทำการรักษาได้ต่อไป รวมไปถึงการเข้าถึงบ้านในเขตเมือง โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะ เพิ่นสิทยอยเพิ่มหน่วยบริการให้มีจำนวนเพิ่มหลายขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน และก็สิให้มีการประสานงานความร่วมมือระหว่างภาครัฐ รวมไปถึงโรงพยาบาลเอกชน ให้เขามามีส่วนร่วมในการบริการให้เพิ่มหลายขึ้นค่ะ สถานชีวาภิบาลหรือการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย แต่เดิมนี่สิมีการดูแลในโรงพยาบาล แต่ว่ามีประชาชนบางส่วนนะเพิ่นมีความประสงค์ที่สิอยากกลับไปรักษาเจ้าของอยู่บ้าน โดยมีหลักวิชาการทางด้านแพทยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะคะ สุดท้ายคือการดูแลสุขภาพจิต ซึ่งก็สิมีการพัฒนาและขับเคลื่อนลงไปในระดับชุมชนระดับหมู่บ้านต่อไปนะคะ โดยเพิ่นสิให้ทางสปสชเนี่ยค่ะที่มีสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ อยู่แล้วนี่เป็นตัวกลางในการประสานงาน รวมไปถึงการใส่สื่อโซเชียลต่างๆนะคะที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะ และนอกจากนี้ค่ะกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นได้ได้กำหนดไว้ว่าในเดือนมีนาคมในปีนี้ค่ะกะเตรียมที่สิขยายนโยบายนี้ให้ครอบคลุมในเขตสุขภาพที่เหลืออีก แปด เขตสุขภาพนะคะก็คือเขตสุขภาพที่สองที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เขตสุขภาพที่สามจังหวัดนครสวรรค์ เขตสุขภาพที่สี่ที่จังหวัดสิงห์บุรี เขตสุขภาพที่หกที่จังหวัดสระแก้ว เขตสุขภาพที่แปดที่จังหวัดหนองบัวลำพู เขตสุขภาพที่เก้าจังหวัดนครราชสีมา และสำหรับเขตสุขภาพที่สิบที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ และเขตสุขภาพที่สิบเอ็ดจังหวัดพังงานะซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเพิ่นได้วางระบบไว้ให้ทุกสถานพยาบาลค่ะ มีการเชื่อมโยงข้อมูลของผู้ป่วยบ่ว่าสิเป็นประวัติของผู้ป่วยระบบการนัดหมายล่วงหน้าที่ถูกต้อง เพื่อเป็นการลดความแออัดให้ได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลาใส่งานง่ายและที่สำคัญ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการ โดยพลาโดยสิมีการผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะคะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะคะ และคุณนางสาวแพทองธารชินวัตรรองประธานกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติค่ะ
เราเองเปิดนำร่องสี่จังหวัดนะครับในจังหวัดที่มีความพร้อมที่สามารถเชื่อมโยงได้ทุกโครงข่ายหมายถึงว่าทั้งภาครัฐและเอกชนอย่างเช่นร้อยเอ็ดนี่ที่เราไปดูมาวันนี้นะครับเราเริ่มตั้งแต่ร้านยา ซึ่งเป็นของเอกชนนะครับจากโรงพยาบาลชุมชน นะครับจากเรื่องของห้องแลบหรือห้องตรวจชันสูตรนะครับและก็ที่นี่เป็นสหคลินิกมีคลินิกของทันตกรรมและคลินิกทางเวชกรรม นะครับ ทุกแห่งที่เข้าโครงข่ายเนี่ยก็จะเป็นเป็นถ้าเป็นภาคเอกชนที่ที่สมัครเข้าเครือข่ายกับเราก็จะมีการเชื่อมโยงแบบนี้ทั้งหมดนะครับ
นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเรามีมา ยี่สิบสอง ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังใช้อยู่ แต่พอยุคสมัยที่เปลี่ยนไป เราก็อยากจะปรับ ใช้ให้ดีขึ้นนะคะ โดยมีการเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา มีในเรื่องของข้อมูลที่สามารถเก็บรวบรวมได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาสมควรแก่เวลาที่จะทำให้ สามสิบ บาทเนี่ยจุดที่ยังมีข้อบกพร่องต่างๆเนี่ยทำให้มันดีขึ้นให้ประชาชนได้สะดวกในการใช้มากขึ้นนี้แล้วก็แพลนมาตั้งแต่ตอนที่เราปราศัยหาเสียงแล้วนะคะ ว่าเราต้องต้องต้องยกระบบยกระดับตรงนี้ขึ้นให้ให้ดีที่สุดค่ะ